If you like that, check these out.
สวัสดีแฟนๆช่องทุกคนนะครับ ตอนนี้เรามีเพจ เฟซบุ๊ค กลุ่มแล้วก็ ไอ จี นะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปด้านล่างนะครับ อย่าลืมไปกดติดตามกันเยอะๆนะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณกับสปอนเซอร์ของเรา การันตีความชัวร์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ กับ ไลน์ แอด แอด อินโก แปดแปด กดที่ลิงก์ปักหมุดใต้คลิปได้เลย
สรุปข่าวอาร์เซนอลช่วงเย็น
แดนนี่ เมอร์ฟี่ ผมเป็นแฟนตัวยงของซาก้า แต่ผมเห็นด้วยกับสตีวี่ เขาต้องอยู่ให้เงียบ แดนนี่ เมอร์ฟี่ อดีตมิดฟิลด์ทีมชาติอังกฤษออกมาแนะนำบูคาโย ซาก้า ดาวเตะของอาร์เซนอลว่าให้เงียบและสนใจกับการเล่นฟุตบอล หลังดาวรุ่งอนาคตไกลออกมาบ่นผู้ตัดสินในการปกป้องตัวเขา ตัวรุกวัย ยี่สิบ ปีเป็นคนทำประตูชัยให้กับอาร์เซนอลในเกมที่บุกไปเอาชนะแอสตันวิลล่าด้วยสกอร์ หนึ่งต่อศูนย์ ที่วิลล่าพาร์ค ก่อนที่จะถูกเปลี่ยนตัวออกจากสนามในนาทีที่ หกสิบเก้า ซาก้าออกมาเปิดเผยถึงการพูดคุยกับแอนดี้เมดลี่ผู้ตัดสินในเกมดังกล่าว ในขณะที่สตีเวนเจอราร์ดกุนซือของวิลล่ากล่าวว่า นักเตะควรจะมุ่งมั่นในการเล่นฟุตบอล และเรียนรู้สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นไปดีกว่า ผมไม่คิดว่ามันจะมีอะไรที่ผิดปกติ กับสิ่งที่เขาพูดกับผู้ตัดสิน ว่าช่วยดูผมให้ดี เมื่อมันจะช่วยให้ดีขึ้นนิดหน่อย เมอร์ฟี่กล่าวกับทอล์กสปอร์ต แต่ผมเห็นด้วยกับสตีวี่ในเรื่องนี้ ผมไม่เคยเห็นนักเตะที่ได้รับการปกป้องมากไปกว่านี้ คุณไม่สามารถเข้าสกัดโดยไม่ต้องคำนึงถึงเรื่องที่จะเกิดขึ้นได้กับสิ่งที่อาจจะเกินไป ผมเป็นแฟนตัวยงของซาก้า ผมรักเขาเขามีพรสวรรค์ และสิ่งที่เขาเป็น แต่เขาต้องเงียบเข้าไว้ นิ่งๆ และทำประตูต่อไปเมื่อบอลเข้ามา เพราะคุณจะได้รับการปกป้องเอง ซึ่งมันอาจจะเกิดใบเหลืองและใบแดง ถ้าคุณโดนเล่นงานหนักแบบนั้น คุณคงไม่ได้เล่นทุกสัปดาห์ และเขาก็ไม่เคยพลาดเกมการแข่งขันเลย ปืนใหญ่เดินหน้าคุยสัญญาใหม่ซาก้าหวั่นเสียให้บิ๊กพรีเมียร์ลีก สโมสรอาร์เซนอลกำลังเปิดการเจรจาอย่างไม่เป็นทางการกับทางเอเย่นของบูคาโยซาก้า เกี่ยวกับเรื่องสัญญาฉบับใหม่ หลังจากที่มีข่าวตกเป็นเป้าหมายของคู่แข่งในศึกพรีเมียร์ลีกเมื่อเร็วๆนี้ ปีกทีมชาติอังกฤษกลับมาคืนฟอร์มเก่งกลายเป็นกำลังสำคัญของมิเกลอาร์เตต้าในการพาทีมลุ้นคว้าอันดับ สี่ เพื่อไปเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่มโดยอัตโนมัติในซีซั่นหน้า โดยในซีซั่นนี้ลงสนามไปแล้วในทุกรายการ สามสิบสาม นัด และทำได้ สิบ ประตู ซาก้าเพิ่งทำประตูชัยให้อาร์เซนอลเอาชนะแอสตันวิลล่าไป หนึ่งต่อศูนย์ ทำให้พวกเขามีคะแนนห่างจากท็อตแนมฮอตสเปอร์ทีมอันดับ ห้า อยู่ สาม คะแนน แต่ยังมีเกมเหลืออยู่ในมืออีกหนึ่งนัด ด้วยฟอร์มการเล่นอันโดดเด่นทำให้เจ้าตัวตกเป็นข่าวกับลิเวอร์พูลและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงซัมเมอร์ ในขณะที่สัญญาฉบับปัจจุบัน ซึ่งทำไว้เมื่อปี สองพันยี่สิบ จะหมดลงในปี สองพันยี่สิบสี่ ดีแอตแลนติกรายงานว่าอาร์เซนอลแสดงความมุ่งมั่นในการพยายามรั้งผู้เล่นคนสำคัญของพวกเขาเอาไว้ให้ได้ โดยได้มีการเริ่มการเจรจาเรื่องสัญญาฉบับใหม่กับเอเย่นต์ส่วนตัวของนักเตะอย่างไม่เป็นทางการแล้ว และคาดว่าจะเดินหน้าคุยกันอย่างเป็นทางการหลังจบซีซั่นนี้ อย่างไรก็ตาม สื่อดังกล่าวได้วิเคราะห์ว่า ผลงานของเดอะกันเนอร์ในซีซั่นนี้จะเป็นปัจจัยสำคัญในการต่อสัญญากับซาก้า โดยหากพวกเขาคว้าโควต้ายูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้ ก็มีสิทธิ์ที่นักเตะจะพิจารณาค้าแข้งกับทีมต่อไป ตีเลมองพร้อมย้ายชาบูฟอร์มน้องบี เรพาเลอร์มองว่าโดมินิกคาเวอร์เลวินกองหน้าของเอเวอร์ตันเป็นเป้าหมายที่มีความเป็นไปได้ของอาร์เซนอลในช่วงซัมเมอร์นี้ แม้ว่าดาวยิงวัย ยี่สิบห้า ปี จะได้ลงเล่นไปเพียงแค่ สิบ เกมเท่านั้นในซีซั่นนี้ เนื่องจากปัญหาอาการบาดเจ็บ แต่พาเลอร์ยังมั่นใจว่านักเตะรายนี้จะช่วยเพิ่มมิติใหม่ในแนวรุกของอาร์เซนอลได้ เขากล่าวว่า ผมว่ามันน่าสนใจในการเซ็นสัญญากับโดมินิกคาเวอร์เลวินจากเอเวอร์ตัน เพราะเขาสามารถเพิ่มมิติการเล่นใหม่ได้ ผมคิดว่าเขาสามารถพักบอลและจ่ายบอลต่อให้ผู้เล่นที่เติมขึ้นมาจากแผงกองกลางได้ เขาจะเป็นประโยชน์กับซาก้าและเอมิลสมิธโร ผมมองว่าอีวานโทนี่กับคาเวอร์เลวินเป็นเป้าหมายที่มีความเป็นไปได้ ที่จะยกระดับสโมสรในช่วงซัมเมอร์ และผมตื่นเต้นกับสิ่งที่จะเกิดขึ้น ยูริเตเลมอง กองกลางทีมชาติเบลเยียม เปิดเผยถึงอนาคตของเขากับเลสเตอร์ซิตี้ โดยดาวเตะวัย ยี่สิบสาม ปี เหลือสัญญากับต้นสังกัดอีกเพียงแค่ปีเดียวหลังจากจบซีซั่นนี้ ทำให้เขาตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับหลายสโมสรชั้นนำ เขาเปิดเผยกับฮิตบิลังฟานลิมเบิร์กเกี่ยวกับอนาคตของตัวเอง ผมค่อนข้างสงบเกี่ยวกับเรื่องนั้น สัญญาของผมจะหมดในปี สองพันยี่สิบสาม ไม่ใช่ว่าผมอยากจะย้ายออกไปจริงๆ ผมยังไม่ได้ตัดสินใจเลย ถ้าผมต้องอยู่อีกปี ผมก็ยินดีที่จะทำเช่นนั้น สโมสรดีกับผมจริงๆ พวกเขายังเป็นมืออาชีพมากเช่นเดียวกับตัวผม นั่นจะไม่เปลี่ยนแปลง มีการพูดคุยระหว่างสโมสรกับตัวแทนของผมอยู่ แต่ไม่ใช่ผมละเลยสโมสรอื่นในช่วงซัมเมอร์ ผมจะศึกษาทางเลือกของผมและลงมือปฏิบัติ ครอบครัวของผมสำคัญที่สุด ผมจะไม่ไปที่ไหนที่ครอบครัวของผมไม่มีความสุข ในฐานะของพ่อลูกสอง ผมต้องคำนึงถึงเรื่องนั้นเช่นกัน ขอบคุณกับสปอนเซอร์ของเรา การันตีความชัวร์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ กับ ไลน์ แอด แอด อินโก แปดแปด กดที่ลิงก์ปักหมุดใต้คลิปได้เลย กาเบรียล มาร์ติเนลลี่ ยืนกรานคำเดิมว่าเขาพร้อมที่จะอยู่กับอาร์เซนอลไปตลอด ถ้าเป็นไปได้ เนื่องจากอาร์เซนอลยอมกล้าเสี่ยงกับการคว้าตัวเขามาร่วมทีม จากนักเตะที่เล่นในระดับดิวิชั่น สี่ ของบราซิล นับว่าแทบไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน เขากล่าวว่าอาร์เซนอลคือสโมสรที่นำเสนอผมเกี่ยวกับโปรเจกต์การค้าแข้งที่ยอดเยี่ยม และเป็นสิ่งที่เดิมพันกับผม มันเป็นเรื่องยากที่จะได้เห็นสโมสรใหญ่ในยุโรป มาเดิมพันกับนักเตะจากดิวิชั่นล่างๆของบราซิล และผมมีความสุขกับทุกอย่างที่พวกเขาเสนอให้ผม ในการช่วยพัฒนาฝีเท้าในอาชีพของผม ผมเคยไปทดสอบฝีเท้ากับสโมสรอื่น แต่ผมคิดว่าอาร์เซนอลคือทางเลือกที่ดีที่สุด วันนี้ผมมีความสุขมากๆที่นี่ ผมคิดว่าสไตล์การเล่นของนักเตะบราซิล เป็นที่ชื่นชอบของแฟนบอลในยุโรป ผมมีความสุขที่ได้รับความรักและยอมรับจากแฟนบอลอาร์เซนอล และผมจะทำให้ดีที่สุดในสนาม ผมคิดว่าความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างแฟนบอลกับผู้เล่นเป็นผลที่ดีกับฟอร์มในสนามเสมอ ผมเป็นกองหน้าที่ชอบจะพาบอลขึ้นไปเล่นเกมบุกด้วยความเร็ว แต่ผมได้เรียนรู้เกี่ยวกับการเล่นแบบไม่มีบอล วิ่งหาช่องว่างและมองเกมให้ดีขึ้น เพื่อให้ตัดสินใจในจังหวะที่ดีที่สุด ดิออน ดับลิน อดีตกองหน้าชื่อดังของโคเวนทรีและแอสตันวิลล่า ออกมาเอ่ยปากชื่นชมเจ้าหนูบูคาโยซาก้า ปีกดาวรุ่งพุ่งแรงของอาร์เซนอลว่ากำลังก้าวขึ้นไปเป็นหนึ่งในผู้เล่นระดับสตาร์ของพรีเมียร์ลีก เขากล่าวว่าเขาอายุ ยี่สิบ ปี แต่ดูเหมือนว่าเขาเล่นมานานแสนนานแล้ว ผมรู้สึกว่าต้องให้ความเป็นธรรมกับแอชลีย์ยัง เพราะเขาต้องเล่นเจอกับดาวรุ่งที่กำลังทำอะไรก็ถูกต้องไปหมด เรารู้ว่าเมื่อไหร่ควรเลี้ยงบอลเข้าหาคู่แข่ง จังหวะที่ควรส่ง หรือจังหวะไหนที่ควรเปิด วิสัยทัศน์ของการเล่นที่ดี และตัดสินใจได้อย่างน่าประทับใจ เขาทำผลงานได้อย่างโดดเด่นมากในวันนี้ เขากำลังจะขึ้นไปสู่ระดับที่สูงที่สุดของพรีเมียร์ลีก เพราะเรื่องของทัศนะของเขาก็ยอดเยี่ยมเช่นกัน กาเบรียล มาเกาเยส เป็นแข้งอาร์เซนอลรายล่าสุดที่มีการแจ้งขอถอนตัวจากทีมชาติบราซิล เนื่องจากภรรยาของเขากำลังจะคลอดบุตรสาวในช่วงสัปดาห์นี้ หลังจากก่อนหน้านี้อารอน แรมเดลมีปัญหาบาดเจ็บสะโพก จนต้องถอนตัวจากทีมชาติอังกฤษ ภาพหลุดชุดเหย้าใหม่ของอาร์เซนอลที่จะใช้งานในซีซั่น สองพันยี่สิบสองถึงสองพันยี่สิบสาม โดยการออกแบบได้รับแรงบันดาลใจมาจากชุดเหย้าของอาร์เซนอลในช่วงปี หนึ่งเก้าเก้าสี่ถึงเก้าหก ปืนใหญ่อัพค่าเหนื่อยเพิ่มสี่เท่ารังซาก้า และเรียกซาลิบาคุยแผนระยะยาวกับสโมสร ชาววัดนักข่าวสายอาร์เซนอลจาก โก ดอท คอม รายงานข่าวว่าอาร์เซนอลเตรียมจะเปิดฉากพูดคุยเกี่ยวกับอนาคตระยะยาวกับวิลเลียมซาลิบาในอีก สองถึงสาม สัปดาห์ข้างหน้า ปราการหลังวัย ยี่สิบ ปีกำลังทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจในระหว่างไปเล่นแบบยืมตัวที่โอลิมปิกมาร์เซย์ในซีซั่นนี้ และล่าสุดเขาเพิ่งถูกเรียกตัวไปติดทีมชาติฝรั่งเศสชุดใหญ่เป็นครั้งแรก แต่อนาคตของเขาในถิ่นเอมิเรตสเตเดียมยังไม่มีความชัดเจน และการพูดคุยจะเปิดฉากขึ้นในเร็วๆนี้ เพื่อที่จะเคลียร์สถานการณ์ให้เกิดความชัดเจนก่อนที่จะถึงซัมเมอร์ การพูดคุยยังไม่ได้มีการหารือเกี่ยวกับสัญญาฉบับใหม่ แต่การพบกันครั้งนี้ระหว่างสโมสรอาร์เซนอลกับซาลิบาและเอเย่นต์ส่วนตัว จะเป็นการคุยถึงมุมมองที่อาร์เซนอลมีต่อปราการหลังรายนี้ และแผนในอนาคตของเขากับทีม อาร์เซนอลบอกเสมอว่าซาลิบายังมีส่วนกับแผนการสร้างทีมในอนาคต แต่เวลานี้เบนไวท์กับกาเบรียลมาเกาเยสกำลังจับคู่พาร์ทเนอร์ในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กให้กับทีมได้อย่างแข็งแกร่ง และเป็นหัวใจในแนวรับของทีม ด้านแซมดีนจากเทเลกราฟก็ยืนยันตรงกันว่าอาร์เซนอลจะมีการพูดคุยกับนักเตะในเร็วๆนี้ แต่ยังไม่มีความบ่งชี้ว่าสโมสรจะมีการยื่นสัญญาฉบับใหม่ให้กับนักเตะหรือไม่ โดยสัญญาปัจจุบันของนักเตะมีกับทีมจนถึงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบสี่ ดังนั้นยังพอมีเวลาอยู่ ปืนใหญ่อาร์เซนอลพร้อมที่จะเพิ่มค่าเหนื่อยให้กับบูคาโยซาก้าจากเดิมสี่เท่า เพื่อแสดงให้เห็นว่าเขาคือหนึ่งในผู้เล่นที่สำคัญที่สุดของสโมสร ตามรายงานข่าวจากมาร์คเออร์วิน บอกกจากเดอะซัน ปีกทีมชาติอังกฤษวัย ยี่สิบ ปี ปัจจุบันรับค่าเหนื่อยกับอาร์เซนอลเพียงแค่ สามหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์เท่านั้น ซึ่งเขาคือหนึ่งในนักเตะที่รับค่าเหนื่อยน้อยที่สุดในทีม แต่ตอนนี้สโมสรเตรียมจะยื่นสัญญาฉบับใหม่ ที่จะทำให้เขารับค่าเหนื่อย หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน ปอนด์ต่อสัปดาห์ เพื่อรั้งนักเตะให้อยู่กับทีมในระยะยาวต่อไป มิเกล อาริต้าผู้จัดการทีมอาร์เซนอลต้องการที่จะเคลียร์อนาคตในระยะยาวของซาก้าให้เรียบร้อยภายในซัมเมอร์นี้ เนื่องจากนักเตะจะเหลือสัญญากับทีมอีก สอง ปีหลังจบซีซั่นนี้ ไม่ว่าทีมจะได้ไปแชมเปี้ยนลีกหรือไม่ ก็จะไม่ส่งผลกระทบต่อสัญญาฉบับใหม่กับซาก้า โดยการเจรจาจะนำโดยริชาร์ดกาลิก ซึ่งได้มีการพูดคุยเบื้องต้นกับเอเย่นต์ส่วนตัวของซาก้าแล้ว ขอบคุณกับสปอนเซอร์ของเรา การันตีความชัวร์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ กับ ไลน์ แอด แอด อินโก แปดแปด กดที่ลิงก์ปักหมุดใต้คลิปได้เลย